City Center Face เลือกคำตอบได้เลยครับหนึ่งข้อ อ่ะโอเคชูมาเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง ลูกค้าที่เขาใช้ iOS มาตลอดเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ Samsung Galaxy อ่ะบางทีแบบไม่คุ้นชินกับหน้าตา มันมีสามหัวข้อหลักที่ควรแนะนำแล้วก็เปลี่ยนให้เขาคุ้นชินมากขึ้นมันมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้วางได้เลยสาธิตได้เลย
อันแรกนะคะที่สามารถใช้งานเหมือน iOS ได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนปุ่มนำทางให้ปัดเหมือนเป็น iOS ได้ค่ะ เข้าที่ตั้งค่าจอภาพนะคะ แล้วก็มาตรง แถบนำทางค่ะ แล้วก็เลือกเป็นการปัด
อ๋อ
นี่นะคะ
โอเค
ใช่ ตัวนี้ก็ไม่มีผลต่อเวลาเราใช้เป็นพวก
Circle to Search อย่างนี้ใช่ไหม
Circle to Search ค่ะ แค่กดค้างแล้วก็
โอเคเยี่ยมมากอ่ะอันที่สอง
สามารถใช้งานได้ค่ะ 2 สามารถเพิ่มเมนูต่างๆค่ะ เหมือน iOS ได้เลยก็คือไม่ต้องปัดสไลด์ขึ้นมาใช้งาน
หน้าจอแอปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเข้าที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็มาตรงรูปแบบหน้าจอหลักนะคะ แล้วก็หน้าจอเท่านั้นกดใช้งานได้เลยตัวนี้ค่ะ ก็จะสามารถใช้งานเหมือน iOS ได้เลยค่ะ
เหมือนเป๊ะ โอเค
3. ลูกค้าสามารถเพิ่ม widget การใช้งานเหมือนตัว iOS ได้ค่ะ กดที่ widget เนาะแล้วก็กดที่ตัวกล้องเพิ่ม เป็นการเพิ่มรูปภาพเหมือนพวก iOS อะค่ะ ที่เราสามารถกำหนดรูปจากตัวอัลบั้มได้ค่ะ
ฮะข้อที่สอง
ลองขอเปลี่ยนก่อน แล้วก็ ข้อที่สองเอาเป็น
ซ้อนกันไหม อันนี้ง่ายสำหรับเรามาก หลังจากที่เราขายเครื่องเสร็จแล้วครับ สิ่งที่ต้องแนะนำสามเรื่องสำคัญมีอะไรบ้าง
หนึ่งนะคะก็จะสมัคร Gmail ให้คุณลูกค้าก่อนค่ะ 2. ล็อกอินตัว Samsung Account ให้ลูกค้าค่ะ 3. แนะนำตัว Samsung Member ให้ลูกค้าค่ะว่าตัว Samsung Member มี Galaxy Gift นะ คุณลูกค้าสามารถแลก ตัวพวกขนมหรือว่าไปใช้งานในส่วนของตัว part ร้านอื่นๆเนี่ยค่ะ ใช้สิทธิประโยชน์ผ่านตัว Galaxy Gift ได้เลย
โอเค
ค่ะ
อ่ะชุด ในข้อที่สามแล้วเนาะ ลูกค้าใช้ A23 5G อยู่วันเนี้ยพอดีเดินมาละละอยากจะมาดู A25 แต่เหลือบไปเห็น C band มีวิธีการสวิตช์ยังไงว่าเราดีกว่า
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจมาใช้นะคะหนึ่งจะแนะนำเรื่องของตัวแรมก่อนค่ะแรมเป็นแรม8จิกบวก8จิกค่ะ ได้สูงสุดคือแรม16 เลย 2 คุณลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวจอ 6.5 นิ้วนะคะ แต่ว่าเป็นจอ Super AMOLED นะคะ สีจะสว่างคมชัด มากกว่าตัวจอ LCD ถึง 100 เท่าเลยนะคะ แล้วก็ 3 คุณลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวกล้องนะคะ 50 ล้านมี OIS กันสั่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือวิดีโอก็คือสามารถถ่ายได้คมชัดเลยค่ะ แล้วก็ไอตัวของ Samsung A ค่ะ มี Auto Bokeh ด้วยนะคะ อย่างเวลาถ้าใช้งานนะคะ ก็จะใช้งานได้ดีกว่าค่ะ อัพแพลตฟอร์มได้มากกว่าค่ะ
อันนี้ข้อครบไปยังไงข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งเอาเป็นตัวนี้
เอ่อ อันนี้เป็นเรารู้จัก Google Play Protect อยู่เนาะจริงๆมันตอนนี้มันสามารถบล็อกเรื่องของแอปมิจฉาชีพเลยละลูกค้าจะสงสัยว่าเมื่อก่อนมันก็มีมานานแล้วนี่แล้วเมื่อก่อนมันทำไม่ได้เหรอเราจะตอบข้อกังวลยังไง
ค่ะ มีมาใช่ค่ะมีมานานแล้วค่ะมีตั้งแต่เวอร์ชัน Android 11 แล้วค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนไอตัว Google Play Protect อะค่ะเขาจะสแกนจากแอป Play Protect อย่างเดียวค่ะแต่ว่าณตอนนี้ค่ะเขาสามารถช่วยบล็อกจากแอปอื่นเว็บไซต์อื่นค่ะที่ไม่ใช่มาจาก
ที่ลงข้างนอกมาอย่างนี้ใช่ไหม
Play Store ใช่ค่ะ
โอเคเยี่ยมมาก